สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะเปิดแบ่งปัน
เหลือ เรียวเว้ย
ชวนชมเขาแกะนะคะอ่ะวันนี้เรามีตัวอย่างดอกนะคะมาให้ชมนะคะ อ่ะแต่ว่าต้นนี้นะคะต้นนี้อ่ะลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ อ่ะดอกนะคะ ดอกจะเป็นดอกสีแดงนะคะ สีแดงเข้มสดนะคะ ข้างในก็จะเป็นขาว เขียวแบบนี้นะคะ สวยๆเลย เขาแกะนะคะ มีไซส์เล็กแบ่งปันนะคะ มีไซส์เล็กแบ่งปันนะคะ ดอกกำลังมานะคะ ต้นแรก อ่ะอันนี้นุชจะไปให้ทั้งกระถางเลยนะคะอ่าต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะคะ
เอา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 
ต้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ดอกมาแล้วนะคะ ต่อมาต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สองอันนี้ดอกก็มาแล้วนะคะ ดอกมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเดียวเลยนะคะ ต่อมาต้นที่สามนะคะ ต้นที่สาม ต้นที่สาม ต้นที่สามนะคะ อันนี้ดอกก็กำลังมานะคะ ดอกก็กำลังมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอียงก็ลูกค้าไป จัดตั้งตรงได้นะคะ และต้นที่สี่นะคะ ต้นที่สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เบอร์สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้ดอกยังไม่มาแต่ว่าเป็นไม้รุ่นเดียวกันนะคะ ไม้รุ่นเดียวกัน ค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่ง หนึ่งถึงสอง ต้นนะคะ อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะคะ สนใจกี่ต้นก็ สามารถแจ้งนุชได้ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ